สวัสดีค่ะดิฉัน Trisana ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาตุรกีค่ะสำหรับในบทเรียนนี้นะคะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำนามในภาษาตุรกีกันนะคะซึ่งคำนามในภาษาตุรกีนั้นนะคะเรียกว่า İsim นะคะ İsim นะคะถือว่าเป็นหัวใจพื้นฐานสำคัญของการเริ่มต้นเรียนภาษาตุรกีกันเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือเราจะต้องทราบเกี่ยวกับกลุ่มของคำนามนะคะคำศัพท์ต่างๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนนั้นนะคะอาจจะยังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะคำนามนั้นคืออะไรนะคะคำนามก็คือกลุ่มคำนะคะที่คนเรานั้นนะคะตั้งเป็นชื่อขึ้นมานะคะเพื่อใช้เรียกนะคะเช่นตั้งเป็นชื่อของสถานที่ต่างๆนะคะเช่นจังหวัดประเทศนะคะ ชื่อคนชื่อของสัตว์ชนิดต่างๆชื่อของผลไม้นะคะชนิดต่างๆนะคะในลักษณะนี้นะคะซึ่งนามนั้นนะก็เป็นทั้งนามที่นับได้และก็นามที่นับไม่ได้นะคะ เช่น คำนามที่มีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะเราก็เรียกว่าปากกานะคะในภาษาตุรกีนั้นนะคะเรียกว่า kalem kalem นะคะรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะสามารถเขียนหนังสือได้สามารถวาดรูปได้นะคะหรือสิ่งของนะคะที่มีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะเป็นผักนะคะเราก็เรียกว่า มะนาวใช่ไหมคะภาษาไทยเรียกว่ามะนาวภาษาตุรกีเรียกว่า limon นะคะ limon นะคะค่ะ หรือผักที่มีรูปร่างแบบนี้สีแดงสดใสน่ารับประทานนะคะนะภาษาไทยนะคะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศใช่ไหมคะภาษาตุรกีเรียกว่า domates นะคะ domates นะคะค่ะหรือสิ่งของที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะเราเรียกว่าช้อนใช่ไหมคะช้อนตักอาหารภาษาตุรกีเรียกว่า kaşık นะคะ kaşık ค่ะ นะคะหรือสิ่งของที่เป็นแบบนี้ล่ะ นะคะ อะไรคะอันนี้ นะคะ อันนี้คือสบู่นะคะนี่คือสบู่ภาษาตุรกีเรียกว่า sabun sabun นะคะเรียกใกล้เคียงกันนะคะภาษาไทยสบู่ภาษาตุรกีก็เติมนอหนูลงไปเป็น sabun นะคะซึ่งภาษาตุรกีกับภาษาไทยนั้นนะคะมีหลายคำมากนะคะที่ออกเสียง ใกล้เคียงกันนะคะเช่นคำว่าชาเงี้ยชานะคะ ภาษาตุรกีก็ นะคะเรียกว่าชัยนะคะ หรือชื่อประเทศนะคะเช่นประเทศจีนอย่างเงี้ยนะคะประเทศจีน ภาษาไทยเรียกจีนภาษาตุรกีเรียกชินนะชินนะคะออกเสียงนะคะต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะหรือสิ่งของที่เป็นแบบนี้ นะคะอันนี้คือนมนะคะ นม1 ลิตรนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนามที่นับไม่ได้นะคะในภาษาตุรกีเรียกว่าสุด นะคะสุด คือนมนะคะแต่ถ้าเรานำมาใส่ในภาชนะนะคะแบบนี้นะคะมีปริมาณนะคะเช่นนม1 ลิตรเนี่ยถ้าในปริมาณลักษณะนี้ก็จะเป็น นามที่ทำให้นับได้นะนับได้โดย ลักษณะ ของภาชนะนะคะที่ใส่ลงไป นะคะหรือสิ่งของที่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ นะ เราก็เรียกว่าหนังสือนะคะในภาษาตุรกีเรียกว่าคิทับนะคะ ค่ะ ถ้าหากนามนั้นนะคะหรือว่าสิ่งของนั้นนะคะมีอยู่สิ่งเดียวนะคะเช่นนะคะปากกานะคะด้ามเดียวนะคะในลักษณะนี้เราเรียกว่าเอกพจน์นะคะแต่ถ้าหากมีสิ่งของมากกว่า1นะคะหรือว่านะคะสองสิ่งขึ้นไปลักษณะนี้นะคะเราเรียกว่านะคะพหูพจน์นะคะ ซึ่งในภาษาตุรกีนั้นนะคะก็จะมีการนะคะแปลงรูปจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์นะคะโดยการเติม lar ler นะคะลงไปท้ายคำนามนะคะโดยการสังเกตนะคะสระต่อไปนี้นะคะ หากสระนั้นนะคะลงท้ายด้วยสระกลุ่มเสียงหนานะคะซึ่งในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า kalın นะคะก็จะมีสระ R U O U นะคะ R U O U นะคะ ในกลุ่มสระกลุ่มแรกนะคะเราก็ต่อท้ายด้วย lar นะคะ หากลงท้ายด้วยกลุ่มสระเสียงบางนะคะในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า ince นะคะ ก็มีสระ A E E U A E E U นะคะต่อท้ายด้วย ler นะคะ ซึ่งในภาษาตุรกีนั้นนะคะจะมีสระทั้งหมด8ตัวนะคะซึ่งแบ่งแยกกลุ่มออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ4ตัวนะคะซึ่งดิฉันได้ทำเอาไว้ให้ในคลิปที่2นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสระสามารถที่จะ ไปทบทวนนะคะดูได้อีกครั้งนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มตัวอย่างนะคะของคำศัพท์นะคะที่ลงท้ายนะคะด้วยสระนะต่อไปนี้นะคะกลุ่มสระตัวแรกนะคะก็คือตัว R นะคะตัว R ตัวนี้อ่านออกเสียงเป็นอะหรือ R ก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่าอาราบะนะคะอาราบะนะคะซึ่งมีความหมายแปลว่า รถยนต์นะคะนะสระตัวสุดท้ายของอาราบะคือ R นะคะดังนั้นเราก็ต่อท้ายด้วย lar นะคะหมายถึง รถนะคะมากมายหลากหลายนะคะเราก็พูดนะด้วยคำว่าอาราบะละคำศัพท์ต่อมานะคะที่ลงท้ายด้วยอือนะคะตัวนี้คือสระอือนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า balık นะ balık นะคะตรงนี้มีความหมายแปลว่า ปลานะคะสระตัวสุดท้ายนะคะของ balık ก็คือตัวอือ นะคะดังนั้นเราก็ต่อท้ายด้วย lar นะคะพูดถึงปลามากมายหลากหลายนะคะ ค่ะ เรามาดูสระต่อมานะคะนั่นก็คือสระโอนะคะเรามาดูกลุ่มคำศัพท์นะคะเช่นคำว่า doktor doktor นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าหมอนะคะ สระลงท้ายด้วย o แล้วก็ต่อท้ายด้วย lar นะคะหมายถึงหมอนะคะจำนวนมากหรือหลายคนนะคะเป็น doktorlar นะคะ คำต่อมานะคะก็คือนะคะคำที่ลงท้ายด้วยอูนะคะหรือสระอูนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคำว่า tavuk นะคะ tavuk นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าไก่นะคะ สระลงท้ายด้วยอูเราก็เติมท้ายด้วย lar เป็น tavuklar tavuklar นะมีความหมายแปลว่าไก่หลายๆตัวไก่มากมายนะคะ เรามาดูคำต่อมานะคะก็คือกลุ่มสระเสียงบางนะคะนะสระตัวแรกนะคะคือตัว A นะคะตัวนี้ตัว A อ่านออกเสียงเป็น A หรือ A ก็ได้นะคะแล้วแต่ความพอใจในการนะคะดัดเสียงสำเนียงนะคะของตัวเองนะคะ สระตัวแรกเช่นคำว่า kelebek kelebek ตัวนี้มีความหมายแปลว่าผีเสื้อนะคะสระลงท้ายด้วย A งั้นเราก็ต่อท้ายด้วย ler นะคะเป็น kelebekler นะหมายถึงผีเสื้อมากมายหลากหลายนะคะชนิดนะคะ ต่อมานะคะ คำนามที่ลงท้ายด้วย e นะคะสระ e เนี่ยเป็น e หรือ e ก็ได้นะคะนะที่ออกเสียงใกล้เคียงกันนะยกตัวอย่างเช่นคำว่า kedi Kedi มีความหมายแปลว่าแมวนะคะสระลงท้ายด้วย e เราต่อท้ายด้วย ler นะคะเป็น kediler นะคะแมวจำนวนมากมายหลากหลายนะคะต่อมานะคะคำนามที่ลงท้ายด้วย เอนะคะ เอนะคะคำนี้นะคะอ่านออกเสียงค่อนข้างยากนะคะสำหรับคนไทยนะคะค่ะตัวนี้เราจะอ่านออกเสียงเป็นสระเอหรือสระเอก็ได้นะคะที่ใกล้เคียงนะคะ การอ่านออกเสียงคำนี้นะคะ วิธีการลิ้นกดฟันล่างนะคะแล้วทำปากเป็นวงกลมนะคะขยับเข้ามาเล็กน้อยนะคะลองทำตามดูนะคะ เออ เออนะคะออกเสียงจากในลำคอนะคะดิฉันเองมาอยู่แรกๆนะคะกับการออกเสียงสระตัวนี้นะคะก็ใช้เวลานานพอควรนะคะทั้งปากทั้งลิ้นนะคะเกร็งไปหมดเลยนะคะนั้นก็นะคะเราก็สามารถที่จะพยายามฝึกฝนได้นะคะนี่เรามาดูตัวอย่างนะคะคำศัพท์นะคะเช่นคำว่า ghost ghost นะคะตัวนี้มีความหมายแปลว่าดวงตานะคะสระลงท้ายด้วยเออนะคะแล้วก็ต่อท้ายด้วย ler เป็น gözler gözler นะดวงตามากมายดวงตาหลายดวงนะคะ คำต่อมาก็คือคำที่ลงท้ายด้วย อือนะคะ อ่านออกเสียงเป็น อือนะคะตัวนี้นะคะค่ะ วิธีการอ่านออกเสียงก็เช่นเดียวกันลิ้นกดฟันล่างนะคะทำปากเป็นวงกลมนะคะขยับเข้ามาอีกเล็กน้อยนะคะออกเสียงจากลำคอลองดูอีกครั้งนะคะ อือ อือนะคะเช่น การอ่านออกเสียง เช่นออ่างนะคะสระอู สะกดด้วยตัววอแหวนนะคะลองทำปากลักษณะนั้นนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างออกเสียงยากนะคะเราก็พยายามฝึกฝนนะคะยกตัวอย่างเช่น นะคะคำว่า ütü ütü นะคะคำนี้มีความหมายแปลว่า เตารีดนะคะสระลงท้ายด้วยอือเราก็ต่อท้ายด้วย ler นะคะเป็น ütüler ütüler หมายถึงเตารีดนะคะจำนวนมากนะคะ ค่ะนั่นก็คือกลุ่มตัวอย่างนะคะของการนะคะ แปลงรูปจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์โดยการเติม lar ler ลงไป นะคะ ตรงนี้ก็คือนะคะ ให้ระวังนะคะในเรื่องของการออกเสียงนะคะเพราะว่า ในภาษาตุรกีนั้นนะคะเราจะต้องอ่านออกเสียงให้ครบทุกตัวอักษรนะคะซึ่งมีนักเรียนบางคนนะคะก็อ่านออกเสียงผิดนะคะโดยเฉพาะคำว่า lar กับ ler นะคะบางคนไปอ่านออกเสียงเป็นเลอย่างเงี้ยนะคะแบบนี้นะคะก็ไม่ถูกนะคะเพราะว่าบางครั้งนั้นเราอาจจะสับสนนะคะคิดว่าอ่านออกเสียงคล้ายๆภาษาอังกฤษนะคะแต่การอ่านออกเสียงระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาตุรกีนั้น จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ และอีกตัวนะคะก็คือตัวเรนะคะตัวเรในภาษาตุรกีนะคะ เมื่อเทียบกับภาษาไทยก็คือตัวรอเรือนั่นเองนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็น จุดสำคัญเลยทีเดียวนะคะของการออกเสียงภาษาตุรกีนะคะ เมื่อเราเห็นตัวเรเนี่ยนะคะเราจะต้องกระดกลิ้นนะคะให้ชัดเจนนะคะโดยเฉพาะตัวเรนั้นนะคะจะพบมากนะคะในกลุ่มคำศัพท์ภาษาตุรกีที่ใช้เรเป็นตัวสะกดนะคะหรือตัวรอเรือบ้านเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาพูดนะคะเราก็ออกเสียงเป็นร รด้วยนะคะ โดยเฉพาะการไว้ท้ายคำเนี่ยก็จะยากสำหรับการออกเสียงสำหรับคนไทยนะคะ เพราะว่าภาษาไทยเรานั้นจะมีตัวรอเรือนั้นนะคะไว้เป็นตัวควบกล้ำหรืออยู่ตรงกลางนะคะในการพูดเราก็ง่ายเช่นโรงเรียนเรียบร้อยประสงค์ในลักษณะนี้แต่ภาษาตุรกีนั้นใช้เรไว้ข้างหลังคำแล้วเป็นตัวสะกด นะคะเวลาพูดเนี่ยเราก็ต้องต่อท้ายในการกระดกลิ้นนะคะลองฝึกพูดดูนะ lar lar นะคะ หรือคำว่า hayır hayır var var นะคะคำเหล่านี้นะคะที่ลงท้ายด้วยเรนะคะ ค่อนข้างออกเสียงยากนะคะค่ะ แต่ก็ไม่เกินความพยายามของเรานะคะ สำหรับนะคะท่านที่มีหนังสือนะคะคู่มือตำราเรียนภาษาตุรกีนะคะ สามารถที่จะนะไปอ่านหรือว่าทบทวนที่บทที่3ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำนะคะเกี่ยวกับคำนามในภาษาตุรกีนะคะ ค่ะสำหรับในบทเรียนนี้นะคะหากชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ Çok teşekkür ederim ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ